สพิชยามุกดาพันธ์ครับเสาร์ที่8 ธันวา 33 ปีมะเมีย 77/10 หมู่ 5 ท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีครับ เจอกัน
บ่อย
แล้ว วันนี้มีอะไรอีก พ่อเองอยู่กับ ย่ามข้า นี่
ใช่
จะถามเรื่องธุรกิจครับว่าอาจารย์อยากนำเข้าสินค้าจากจีนเกี่ยวกับพวกกางเกงชั้นในชายอย่างเงี้ยมาเข้ามาขายในช่องทางต่างๆทำได้หรือไม่ แล้วจะทำสามารถมาเป็นธุรกิจส่วนตัวได้หรือไม่ แล้วก็ถามเรื่อง สุขภาพของพ่อสามีครับ มี เติมพลัง ถามเรื่องสุขภาพพ่อสามีมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด จะดีขึ้นจะมีอาการดี
ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ตอนเนี้ยขาแกบวม
ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่ว่ามีอาการขาบวมขึ้นบ้าง
แกบวม
จะเปลี่ยนที่รักษา หรือ
จะเปลี่ยนที่รักษาหรือว่าจะแบบมันเป็นเพราะโรคที่แกเป็นด้วยหัวใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามันเป็นเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
พ่อปีอะไรครับพ่อ
นี่ค่ะใช่
ไม่ปีอะไรครับปีเกิด
น่าจะปีมะเมีย
ปีกระต่าย
ปี ปีมะเมีย
มะเมีย
ปีนี้84ครับ ปีมะเมีย
เราอยู่ แม่2014
แล้วก็ถ้าปีหน้าจะปลูกบ้านครับอาจารย์จะปลูกได้ไหมปลูกที่
ที่ที่พ่อให้
หน้าทางที่พ่อให้
84
ปีอะไรครับ
ปีมะเมียค่ะ
มาเมีย
มะเมียค่ะ
แฟนปี
มะเมีย
มะเมียครับ
80
แล้วก็ถามเรื่องลูกชายครับปีหน้าจะสอบมหาลัยแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะมต้นค่ะ
สอบเข้ามัธยม
ใช่แต่ว่าเขาชอบฟุตบอลมากก็เลยว่าจะอยากให้เขาเรียนหรือว่าแบบไปทางฟุตบอลมากกว่า
ขอเสือ เขาชอบอันไหนพี่ถ้าเขาชอบให้เขาไปนั้นอ่ะ
คุณชอบฟุตบอลฟังยากครับ
อ่า
แล้วบอลไปรับแล้วก็มาส่ง
แล้วก็ช่วงนี้ชีวิตมี
เหมือนมีอะไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะคือหมายถึงว่าสุขภาพอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ผ่านอุปสรรคให้ราบรื่นหรือการเงินอย่างเงี้ย พ่อเองอยู่ไหนไอในบ้าน ในย่าม ข้า บอกว่า ช่วย ชุบเหรอ คือใครชุบ
ชุบคือตาค่ะ
กินยา
ใช่ค่ะ
พิษ
ใช่ค่ะ
หรือ
ใช่ค่ะ
กินทำไม
น่าจะน้อยใจค่ะแบบทะเลาะกันตากับยายเลยแบบคือแบบใช่ค่ะ หนูเนี่ยค่ะเป็นคนไปเจอ
กรรมใหญ่ ใคร อยาก ได้ ตำแหน่ง กำใหญ่ ทำตัว แบบนี้นะ กรรมที่ ช่วย ยากที่สุด คือการ ฆ่า ตัว ตาย พ่อเอ็ง บอกว่า ให้ข้าช่วย หน่อย ข้า เลยว่า อย่ายาก นะ หลาน ก็ ตั้ง ป้าย ซิโก ข้าว ให้อีกินนะ น่าสงสารนะนัก อมิทอ ฟอ ถามเรื่องธุรกิจที่อยากจะนำเข้าสินค้าจากจีนพวกชุดชั้นในพวก ระยะจะทำช่วงไหนครับถ้าจะทำอันนี้
ก็
ช่วงปลายปีช่วงสัก3
ช่วง
เดือน
2-3 เดือนหลังจากเนี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าจะนำเข้าจากแบบชิปปิ้งหรือว่าเราจะนำเข้าเองอะไรแบบเนี้ย
จะมีปัญหาครับ
ปีหน้า ม้า ชง การเงิน ลงเลยครับ จะดิ่งถ้าปีหน้า การเงินจะ ต้องระวังเรื่องการเงินครับ ทำ ก่อน หรือหลีกซุง ลงทุนก่อนช่วงตรุษจีนครับ
3 กุมภาต้องเริ่มทำตอน3
ก็เริ่มเลย
กุมภา
ตุลาพฤศจิกาเริ่มได้เลยครับ
ถ้าปีนี้ก็เริ่มได้เลยครับ
จะเข้า
ปี หน้า ม้า เงิน ติด ก็ เป็น ก่อน เป็นก้อน ก็ลงทุนปีนี้ก่อนปีหน้าก็ทำไปเรื่อยๆแต่อย่าลงทุน ก็ลงทุนปีนี้ก่อน ปีหน้าก็งดลงทุนแต่ขายที่เรามีอยู่งั้นนะ ม้า เรื่องการเงินนะครับโค ใช่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีไหม
มีแต่มี
มีไหม
มาไอ้ม้ามีไหม
ใครมีม้า
มีแต่
อะไรช่างมัน
เกาะย่าม
มากินข้าว
ม้ากิน
ที่ ตึง
มากินข้าวที่ตึง
โอ้
ม้าหนูจะเลี้ยง
ก็ทำได้แต่ว่าต้องภายในปีนี้นะครับเรื่องการค้าขาย เรื่องสุขภาพก็ ของพ่อ
ก็
เป็นยังไงบ้าง
จะใช้คำว่าเฉียดเฉียด ถึงขั้นเฉียดดีกว่าเพราะว่าถึงขั้นไข้สูงและชัก เรื่องตัวแกมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโตครับตอนนี้ มันจะต้องรักษาต่อ
2484ใช่ไหม
แกอายุ84ครับตอนนี้
กี่ปี
84ปีนี้
84ครับ
68
68 2484ปีมะเสง
84 ตอนนี้84 85แล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
งู
งูครับ
ใช่
ใช่
ยิ่งใกล้ ยิ่ง ระดม โขอยู่นะ ฟังใน ฟังในย่ามครู่ เลือดจะเป็นพิษ ลองดู ให้พ่อ รักษาศีล 5ครับได้ไหมครับ
ก็ไม่กิน
แก
เก็บ
แกก็ไม่
ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
หมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไรหมายถึงว่าถ้าศีลห้าไม่น่าจะได้มีอะไรที่จะผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวไปปิดตบยุง
โอ้ใช่ตบยุงด่าควาย
รัก
ด่าควายตี
รักษา
รักษา
เลี้ยงควายเลี้ยงควายด่าควายค่ะ
ควาย ตีควาย
ตีควาย
สอง เองเหรอ เองรักษา ศีลห้าเหมือนกันนะพี่ด้วย แล้ว ทุกเย็น กราบพระ เทน้ำ ให้ นายเวร พ่อ กุศล จาก ศีล นะ และ ให้ พ่อ ห้อย อุ้ยท้อ ให้อี คุ้มครอง นะ อีจะ คุ้ม
คุ้มครองคน
มีศีล ลองดู โผอยู่ คือให้ รักษาศีลทั้งสองคน แล้วพี่คนนี้ให้ตอนเย็นให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มาเทมากรวดน้ำหลังจากไหว้พระเสร็จ
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อ
ครับผม แล้วก็ให้ห้อยอุ้ยท้อด้วย สู้ ฮะ
อารมณ์พอดีก็เลยหมดเลย
เอาหน้า แล้วก็ถามเรื่องปีหน้าครับอาจารย์จะปลูกบ้านจะปลูกได้ไหม หรือพอม้า
ม้า
งดไปก่อนชง
ได้
เดี๋ยวปีถัดไปค่อยว่ากัน
เบา
ไม่หรอกครับวันนี้ว่าจะขายที่ให้พี่ต่อแล้วคือพูดว่าพี่เขาจะ คืออยากให้เงินตรงนี้ไปปลูกบ้านนะครับอันนี้มากกว่าครับ
เพราะว่าแบบอยู่ในบ้านใหญ่มันจะ
ลง ก่อน ปีซุงต้องลงก่อน3 กุมภาครับ มกราปีใหม่ลงเลย ปีใหม่ เรื่องการเรียนน้องผู้ชาย
ใช่ค่ะปีม้า
มันรีบครับ อ๋อ
เหมือนใคร
เหมือนใคร
ผมครับ
เออ แล้วก็อาจารย์มีอะไรชี้แนะต่อไหมครับ อาจารย์
อ๋อ
ศีล ภาวนา ทาน นะ ซิโกมาไหม
จะพยายามมาให้ได้ครับ
มาจะมาค่ะ
มาตั้ง ให้ ชุบ หน่อย พ่อด้วย แต่พ่อ สบายกว่า
ค่ะแล้วขอถามถึงน้องได้ไหมคะน้องสาว ปีกุลค่ะเกิดปี38เออ2538อะค่ะคือเขาตอนนี้เขาออกจากงานแล้วเขาเหมือนแบบเป็นทั้งซึมเศร้าทั้งไบโพล่าคือแบบ ใช่
เคยโดนรถชนมา
มันแบบเคยโดนรถชนแล้วเขาก็เลยเหมือนเขาเรียกเป็นอะไรนะ
กลัว
panic อะค่ะเป็นโรคกลัวแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนกลายเป็นซึมเศร้าแบบแล้วมันก็ไม่ค่อยพูดอะค่ะใช่
กรรม เชื่อ
พระ
พระไหมล่ะก็เชื่อพระไหมล่ะครับ
เขาก็เชื่อนะคะเขาก็เชื่อแต่ ช่วงจังหวะที่ให้เขาอะส่งมาช่วงอะไรนะ เสื้อผ้ามาที่นั้นนะคะเขาติดไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นพอดีก็เลยไม่ได้ส่งมามันเลยเขต
กาล้อ
ใช่ค่ะ
ก็เอามา ซิโก ซิโกก็พามาด้วย
เอาตัวเขาเหรอคะหมายถึง
ใช่ครับ
ชวนมา ลองชวนดู
ชวนมาทำบุญด้วยกันนะครับ <coughs> อย่า ขวาง แรงกรรม เลย ทำเท่าที่ทำได้ ต่อ ก็ <laughs> จบนะ
ดูหนักนะ ดูหนักนะ
เจริญพรตามนั้นครับ
ไม่ได้
เชิญครับ
ไอ้ยิน
เดี๋ยวไปนั่งรอ